ค่ะวิชาวิทยาการคำนวณวันนี้นะคะ ในหน้าที่ 11 โจทย์ข้อ 3 บอกว่าให้นักเรียนพิจารณาภาพอุปกรณ์ของใช้ในห้องครัว จากนั้นนำตัวเลขอุปกรณ์เติมลงในวงกลมให้เหมาะสม เขาวงเล็บมาว่าคาบนี้บูรณาการ ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะ ในคราวที่แล้วที่เราเรียนการงานอาชีพไปแล้วก็เรียนการถึงการจัดห้องครัวใช่ไหมคะ การวางอุปกรณ์ต่างๆให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ทีนี้เลยค่ะคุณครูอยากจะให้เด็กๆดูภาพทั้งหมด 10 ภาพ แล้วนำไปจัดใส่ในตำแหน่งต่างๆในห้องครัวตามที่เขาให้วงกลมมานะคะ ภาพแรกเป็นภาพตะหลิว ภาพที่ 2 เป็นภาพช้อนส้อม ภาพที่ 3 กระดาษชำระ ภาพที่ 4 เครื่องปรุงรส ภาพที่ 5 ซอส ภาพที่ 6 น้ำปลา ภาพที่ 7 คู่มือการทำอาหาร ภาพที่ 8 น้ำมันพืช ภาพที่ 9 กระทะ ภาพที่ 10 หม้อนะคะ วงกลมที่เขาให้มานะคะ 3 วงแรกจะอยู่ใกล้กับที่แขวน ตรงนี้มีตะขอแขวนนะคะ 1 2 3 นักเรียนคิดว่าควรจะนำหมายเลขใดมาแขวนไว้ตรงนี้ดีนะคะ นักเรียนก็ใส่มาได้ กับตำแหน่งอีก 4 ตำแหน่งต่อไปนะคะ 4 5 6 7 ตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆกับฝั่งหนึ่งเป็น เตาแก๊ส กับอีกฝั่งหนึ่งเป็นอ่างล้างจาน นักเรียนคิดว่าควรจะวางอะไร 4 อย่างนี้ไว้ตรงนี้นะคะ ถัดจากเตาแก๊สเป็นฝั่งหนึ่งที่ใกล้กับเตาแก๊สเหมือนกัน มีให้อีก 2 ตำแหน่ง ควรจะวางอะไรใกล้ๆกับเตาแก๊สอีกฝั่งหนึ่งดีนะ และอีก วงกลมสุดท้ายนะคะ วงที่ 10 จะอยู่บนโต๊ะอาหาร โต๊ะที่ใช้นั่งรับประทานอาหารนะคะ ตรงนี้ควรจะวางอะไรไว้ดีนะ นักเรียนก็ลองนำหมายเลขมาใส่ดูนะคะ หลังจากที่นักเรียนใส่หมายเลขเสร็จนะคะ โจทย์ถามนักเรียนต่อว่า เพราะเหตุใด จึงต้องจัดวางอุปกรณ์ของใช้ในห้องครัวให้เหมาะสมและเป็นระเบียบ วันนี้เฉพาะหน้าที่ 11 นะคะ ให้นักเรียนลองจัดดูและตอบคำถามว่าเพราะอะไรจึงต้องวางของใช้ให้เป็นระเบียบนะคะ ตรงนี้นักเรียนตอบตามเหตุผลของนักเรียนได้เลยนะคะ การจัดวางของใช้คำว่าจัดให้เหมาะสม เพราะว่าไม่มีผิดไม่มีถูกทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง แต่คำว่าให้เหมาะสมในที่นี้คือ อย่างเช่นตรงนี้เป็นที่แขวนใช่ไหมคะ คงไม่มีใครเอาเครื่องปรุงมาแขวนไว้ตรงนี้แน่นอนใช่ไหมคะ ฉะนั้นนักเรียนก็ต้องพิจารณาถึงความเหมาะสม ของแต่ละอย่างอาจจะอยู่ในตำแหน่งไม่เหมือนกันก็ได้ เช่นบางคน ใกล้เตาหน่อยอาจจะวางน้ำพืชไว้ตำแหน่งน้ำมันพืชไว้ตำแหน่งนี้ แต่บางคนอาจจะวางไว้ฝั่งนี้ก็ได้ ตรงนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกคุณครูขอใช้คำว่าวางให้เหมาะสมนะคะ